เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ในวันพระขึ้น15ค่ำเดือน3ซึ่งเป็นวันพระใหญ่วันพระสำคัญ ในทางพระพุทธศาสนาคือวันมาฆบูชา ซึ่งเป็นวันที่พุทธศาสนิกชน ได้ตระหนักเห็นความสำคัญในส่วนของวันพระนี้ก็มีกิจกรรมหลากหลาย กิจกรรมส่วนสำคัญที่เราถือประพฤติปฏิบัติกันมาโดยตลอด นั่นก็คือการไปทำวัด สวดมนต์ไหว้พระบริจาคทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาเป็นต้น อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าไปเวียนเทียน น้อมรำลึกนึกถึงคุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในส่วนของหลักธรรมนั้น สำหรับวันมาฆบูชาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือว่าวันนี้วันที่พระองค์ทรงวางรากฐานสำคัญ ทำให้พระพุทธศาสนานั้น ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อมนุษยชาติเป็นจำนวนมากหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสมี3ตอนด้วยกันวันนี้จะได้นำมากล่าวเฉพาะในส่วนตอนที่1พระพุทธเจ้าตรัสหัวใจของพระพุทธศาสนานั่นก็คือว่าสัพพปาปัสสะอกรณังการไม่ทำความชั่วทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การทำความดีให้สมบูรณ์แบบสจิตตปริโยทปนัง การทำจิตของตนให้มีความบริสุทธิ์ผ่องใส3ประการนี้ถือเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาหรือเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าหมายความว่าทั้ง3ข้อนี้การไม่ทำความชั่วการทำความดีการทำจิตให้บริสุทธิ์ผ่องใสนั้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่ผ่านมาก็จะสอนแบบนี้สอนอย่างนี้เพราะงั้นชาวพุทธที่ถือว่ามีความเข้าใจพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งถ่องแท้เนี่ยพอมาถึงวันมาฆบูชาก็จะนึกถึงหลักคำสอนซึ่งเราเรียกกันว่าโอวาทปาติโมกข์ข้อนี้ได้อย่างชัดเจนที่สุด ซึ่งในส่วนของข้อแรกเนี่ยการ ไม่ทำบาปทั้งปวงเนี่ยก็คือว่าการที่เราไม่ทำความชั่วทางกายไม่ฆ่าสัตว์หรือไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดทางกามเป็นต้นสามส่วนนี้วาจาก็งดเว้น ในส่วนของการพูดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อเป็นต้นอย่างที่สามทางใจเนี่ยก็ไม่มีความโลภอยากได้ของเขาไม่เพ่งโทษผู้อื่นแล้วก็ไม่มีมิจฉาทิฏฐิก็คือการทำความเห็นให้ผิดเพี้ยนไปจากหลักที่ถูกต้องตามทำนองครองธรรมเป็นต้นสรุปก็คือว่า เราต้องละในส่วนของความไม่ดีที่มันเกิดทางกายทางวาจาและทางใจให้ครบถ้วนอย่างที่สองก็คือเราจะเว้นความชั่วอย่างเดียวไม่ได้เราต้องพยายามทำความดีให้มากนั่นก็คือว่า เราสามารถที่จะบริจาคทาน เราสามารถที่จะรักษาศีล เราสามารถที่จะเจริญจิตภาวนา ซึ่งเป็นเรื่องของการพัฒนาชีวิต ถ้าหากว่าเรายึดในเรื่องของหลักไตรสิกขา คือศีลสมาธิปัญญาแล้วเนี่ย เชื่อแน่เหลือเกินว่าสังคมมีความสงบร่มเย็นเป็นสุข ชีวิตมีความมั่นคง ชีวิตมีความสุขแน่นอน ส่วนที่3นั่นก็คือว่าทำจิตให้ผ่องใส ซึ่งส่วนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนา พระองค์ตรัสว่าจิตเตสังกิลิเถสุขติปาติกังขา จิตเตอสังกิลิเถสุขติปาติกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมองแล้ว สุคติเป็นอันหวังได้ นั่นหมายความว่าเมื่อจิตใจของเรามีความสะอาด มีความไม่ถูกกิเลสครอบงำแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะมีความบริสุทธิ์แล้วก็ไปสู่สุคติได้ เพราะงั้นเป้าหมายของพระพุทธศาสนาเนี่ยใครศึกษานำหลักธรรมไปประพฤติปฏิบัติเนี่ยให้เข้าใจอย่างชัดเจนถูกต้องเลยว่านั่นคือความพ้นทุกข์ นั่นคือการบรรลุพระนิพพาน การดับสนิทจากอำนาจของการครอบงำของกิเลส ซึ่งอันนี้เป็นเป้าหมายจริงๆ แต่ว่าเราจะไปถึงขั้นนั้นได้เมื่อไหร่อย่างไรนั้นก็ยังไม่ทราบ แต่เราต้องตั้งเป้าหมายว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราต้องไปถึงบรมสุข นั่นก็คือว่าการไม่มีความทุกข์โดยประการทั้งปวง นี่คือวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา ในส่วนของวันเพ็ญกลางเดือน3ให้ทุกท่านได้ตระหนักถึงโอวาทปาติโมกข์ส่วนของการไม่ทำความชั่วทั้งปวง การทำความดีให้สมบูรณ์แบบ และการทำใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์มีความผ่องใส ขออำนวยพร